ถามว่า มีใครบ้างที่มีปัญหาเรื่องที่ดินกับ คนข้างเคียง ซึ่งคนข้างเคียงนั้นอาจจะเป็นญาติพี่น้องเครือญาติกันหรือพี่น้องเกิดคลานตามหลังกันมาแท้ๆเลย พ่อแม่แบ่งที่ดินให้คนละแปลงติดกัน คนหนึ่งอยู่ข้างหน้าคนหนึ่งอยู่ข้างหลังไม่มีทางออก นะครับรุ่นพี่น้องเคยออกกันได้พอมารุ่นลูกรุ่นหลาน เขาไม่ค่อยจะคุ้นเคยกันแล้วปิดทางเข้าออกหรือว่ามีการรุกล้ำที่ดินของกันและกัน เราไปรุกเขาก็เกิดพิพาทกับเขาที่เขาไม่ยอม หรือเขา ไปรังวัดสอบเขตนะครับแล้วก็พอมารังวัดและรุกเข้ามาในที่ดินของเราเขาก็โฉนดเราก็โฉนดเอ้า แล้วทำไมโฉนดกับโฉนดมันถึงซ้อนกันซ้อนกันได้ล่ะครับ มีปัญหานี้ไหมครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ผมต้องบอกเลยนะครับว่าทำรายการ NBT รวมใจมาสี่ปีนี้นะครับเข้าสู่ปีที่สี่ ปัญหาหนึ่งที่ประชาชนร้องทุกข์ปรึกษาเข้ามา ผมใช้คำว่าเป็นจำนวนมากครับ ถ้าจะคิดเป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์เนี่ยมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ถ้าจะพูดกันจริงๆว่าถ้าจะพูดเรื่องนี้เนี่ย ก็ ผมว่าถึง เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ที่ชาวบ้านเขามีปัญหาและปรึกษา แสดงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่เป็นข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้นในครอบครัว ชุมชน นะครับและนำมาสู่ข้อพิพาทที่เกิดขึ้น สร้างความร้าวฉานให้เกิดขึ้นในครอบครัวและชุมชนหมู่บ้านของท่าน ซึ่งไม่เป็นผลดีเลย ผมมองเห็นปัญหาตรงนี้จากการที่ชาวบ้านจากทุกทิศทั่วไทยเขาโทรศัพท์มาปรึกษา ว่าถูกบุกรุก นะครับหรือเรารังวัดแล้วที่ดินทำไมล่ะในเนื้อที่ดินเนื้อโฉนดเนี่ยที่ดินของเราบอกว่า สองไร่สามงานพอไปรังวัดเหลือสองไร่สามงานหายไป นะครับหรือบางคนก็ถ้าในโฉนด สองไร่สามงานพอไปรังวัดกลายเป็นสามไร่สามงาน อันนี้จะเงียบครับ <laughs> จะเงียบจะไม่ถามแต่ว่าถ้าหายเนี่ยถามแล้วก็ร้อง แต่ถ้าว่าได้เกินจากเนื้อโฉนดพอไปรังวัดและได้เกินจากเนื้อโฉนดก็เงียบ แล้วก็จะให้คนที่ถูกถูกถูกร้องนั่นแหละที่เข้าไปในที่ดินของเขาอะนะครับมาร้องแทน ปัญหาที่ดินทำกินจึงเป็นปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นถ้าพูดถึงปัญหาที่ดินเนี่ยมี สองข้อใหญ่ก็คือหนึ่ง ไม่มีที่ดินทำกิน คนไม่มีที่ดินทำกินก็จะไม่มีปัญหาอย่างที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ ไม่มีที่ดินทำกินก็ ถ้าเป็นเกษตรกร ผู้ยากจน ไม่มีที่ดินทำกินหรือมีไม่พอ ท่านอยู่จังหวัดไหนไปติดต่อสปก.จังหวัดนั้น นะครับ ไปจังหวัดที่ท่านอยู่ก็จะมีสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเขามีที่ดินจะจัดสรรให้ตามก้นหอยใกล้สุดเอาไปก่อนแล้วก็เหวี่ยงไปเรื่อย นะครับหรือไม่ไปที่จังหวัดติดต่อศูนย์ดำรงธรรมเขาก็ได้ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยอยู่อำเภอไหนจังหวัดไหนก็ไปขึ้นชื่อไว้ นะครับขอจากคตช.คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ ไปลงชื่อไว้ก่อน มีเป้าหมายพื้นที่ไหนก็ไปแจ้งความจำนง นะครับหรือสปก.ที่ส่วนกลางกรุงเทพมหานครนี้เขาก็ได้ครับ เขาก็จะได้ส่งไปยังพื้นที่ที่เราประสงค์จะขอการจัดสรรนี่คือไม่มีที่หรือมีไม่พอที่จะอยู่อาศัยและทำกิน กับสองมีที่แล้วเกิดข้อพิพาทอย่างที่ผมบอกนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งถ้าจะ ประมวลออกมาก็เริ่มต้นตั้งแต่การรุกล้ำกันของที่ข้างเคียงเราล้ำเขาเขาล้ำเราหลักๆเวลาเราถามเราก็บอกว่าเราถูกล้ำที่ดินเข้ามาสองก็คือการปิดทางเข้าออกทั้งพื้นที่เกษตรกรรมและที่อยู่อาศัย เฉพาะที่อยู่อาศัยนี่ก็มีปัญหาปิดทางเข้าออกกันเหมือนกันแต่ก็ไม่มากเท่ากับการปิดทางเข้าออกของพื้นที่เกษตรกรรมครับคุณผู้ชมครับ ช่วงหลังนี่มีปัญหาเยอะมากนะครับเมื่อก่อนแปลงไร่แปลงนาสวน นะครับเราจะเข้าสวนเราก็เดินไปอย่างดีก็ขี่มอเตอร์ไซค์ใช้รถพ่วงข้างไม่เป็นไรเข้าได้ออกได้เอาปาล์มเอาออกได้เอายางออกได้ ไปท้องไร่ท้องนาก็เดินผ่านนาใครก็ได้ไม่มีปัญหา นะครับเอื้อเฟื้อกัน แต่ว่าด้วยยุคด้วยสมัยปัจจุบันนี้นะครับคนมีที่ดินที่นาที่สวนแปลงเล็กแปลงน้อยถูกย่อยที่แปลงมันเล็กลงคนก็หวงกันครับ แล้วคนก็รู้กฎหมายพอรู้กฎหมายก็คือว่าถ้าให้เขาเข้าออกอยู่ถ้าที่ดินโฉนดเกินสิบปี เขาคนเข้าออกก็จะได้สิทธิภาระจำยอมที่จะเข้าออกทางนั้นโดยที่ไม่ต้องมีค่าตอบแทนพอคนรู้ปั๊บก็ปิดนะครับปิดไม่ให้คนเข้าออก ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นญาติพี่น้องเกิดคลานตามหลังกันมาก็ตามหรือญาติคนข้างบ้านกันก็ตามสาวย่านเทือกเถาเหล่ากอเดียวกันทั้งนั้นนะ นะครับพอรู้ว่าอ้าวถ้าอย่างนี้ปล่อยเขาเดินเขาใช้เขาผ่านทางเอารถเข้าเอารถออกเดินเข้าเดินออกสิบปีที่โฉนดได้ภาระจำยอม ยุ่งเลยทีนี้ปิดเลยพอปิดปั๊บ เข้าออกพื้นที่การเกษตรไม่ได้ เอาผลผลิตออกมาจากสวนจากไร่นาไม่ได้ เกิดปัญหาไหมครับเกิด เกิดปัญหาและทำยังไงครับบางคนเนี่ยถึงขนาดไม่ได้ทำสวนเลยนะ นะครับคนที่รู้กฎหมายหรือก็พอจะรู้ช่องทางก็ ใช้สิทธิ์ทางศาลในการฟ้องเปิดทางภาระจำยอมหรือทางจำเป็นและทุกครั้งที่มีการฟ้องจะต้องมีคนแพ้คนชนะ ถ้าพี่ฟ้องน้องฟ้องพ้องพี่ฟ้องกันในเครือญาติหรือฟ้องเพื่อนบ้านข้างเคียงกันก็ย่อมจะบาดหมางกันไปตลอด นะครับรุ่นพ่อรุ่นแม่ไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานไม่ดีเลยครับคุณผู้ชมครับนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมชุมชนของเราอยู่ในขณะนี้และนับวันจะเกิดขึ้นเป็นอย่างมากอย่างที่ผมต้องเอาเรื่องนี้มาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังเนี่ย นะครับ จะแก้อย่างไร นะครับกระทรวงมหาดไทยโดยกรมที่ดินที่ตั้งต้นที่จะเป็นจุดที่จะประนีประนอมหรือไกล่เกลี่ย องค์กรของรัฐนะครับอัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่จะช่วยเหลือไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเหล่านี้ นี่แหละครับที่จะทำให้ลดความบาดหมางขัดแย้งกันของผู้คนเพราะเดี๋ยวนี้มันขัดแย้งกันเยอะครับเลือกตั้งทีหนึ่งเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านทะเลาะกันทีหนึ่งเลือกตั้งอบตก็ทีหนึ่งเลือกตั้งอบจก็ขัดขัดกันทีหนึ่งเลือกตั้งผู้แทนราษฎรก็แบ่งแยกกันอีกก็ทีหนึ่งนะครับเฉพาะปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในครัวเรือนข้างเคียงก็ขัดแย้งกันอยู่มันจะขัดกันไปทั้งหมด นะถ้าขัดเครื่องภาชนะใช้สอยแล้วก็ไม่เป็นปัญหาละครับแต่ขัดแข้งขัดขาขัดคอกันเนี่ยมันไม่เป็นผลดีทั้งตัวตัวเราเองและสังคมนะครับ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งก็คือการแย่งการครอบครองที่ดินกัน ไม่ว่าจะเป็นการแย่งการครอบครองโดยการแย่งการครอบครองในที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ นะครับหรือที่ไม่ใช่ที่ดินที่เป็นโฉนดถ้าเป็นโฉนดก็ครอบครองวรปักษ์ถูกแย่งการครอบครองบางทีพี่น้องเอื้อเฟื้อกันแท้ๆเลย พี่น้องคนหนึ่งอาจจะมีปัญหาไม่มีที่อยู่ก็ เพื่อนพี่คนหนึ่งก็บอกเออมาอยู่ในที่อนุญาตให้มาปลูกสร้างบ้านได้บางทีปลูกบ้านให้มาอยู่เลย บางทีมีบ้านอยู่พี่น้องไม่ได้อยู่ก็เอาญาติคนหนึ่งเข้ามาอยู่ในบ้านเอื้อเฟื้อครับ อยู่ไปอยู่มาอยู่มาอยู่ไปคนที่มาอยู่แทนที่จะตอบแทนบุญคุณกลับเนรคุณยึดเป็นเจ้าของครับ บางคนญาติบางคนอยู่ต่างประเทศแต่ปัจจุบันเนี่ยปรึกษาเฉยเลยว่าเนี่ยตอนนี้ญาติไม่กลับมาเราจะครอบครองปรปักษ์ได้ไหม เจอผมเนี่ยต้องเปิดแล้วก็ด่ากลับไปเลยครับว่าเราอย่าเนรคุณ นะครับและปัญหาพวกนี้มันเกิดขึ้นนะครับก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของที่ดินถูกไหมครับคุณผู้ชมครับ